สนวิชัย สุปิงคลัดนะครับ และก็คุณครูอมร ขำธาตุนะครับที่ได้ นำความ รู้ดีๆนะครับที่มาถ่ายทอดให้กับ คณะครูโรงเรียนวัดพิศาลนฤมิตในวันนี้นะครับในการอบรม เพื่อที่จะพัฒนาครูนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ไปจนถึงวันที่ 4 นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะวิทยากรไว้เป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้กรุณาให้หลักวิชาให้ความรู้นะครับถ่ายทอดให้กับ ทีมผู้บริหารและก็ทีมคณะวิทยากรในวันนี้นะครับแล้วก็คาดหวังว่า ทีมผู้บริหารแล้วก็ ทีมคณะวิทยากรของซึ่งเป็นทีมนำของเรียนนะครับจะได้นำเอา หลักวิชานะครับแล้วก็ความรู้ที่ได้รับการพัฒนาในวันนี้นะครับไปพัฒนาครูทั้งโรงเรียนนะครับซึ่ง ก็เป็น วันที่ทาง คณะครูของเรียนวัดพิสารมิตรนะครับได้รับถ่ายทอดนะครับในการพัฒนา ซึ่งเป็นความคาดหวังว่าการ พัฒนา ครูนั้นมีความสำคัญนะครับต่อการพัฒนาการศึกษานะครับซึ่งจะนำไปสู่ของการพัฒนาผู้เรียนต่อไปนะครับก็อยากจะให้ วิทยากรแกนนำในวันนี้นะครับได้แบ่งเนื้อหาสาระนะครับที่จะ รับผิดชอบในการไปถ่ายทอดให้ความรู้แก่คณะครูของเราทั้งเรียนนะครับในระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 นะครับก็ อยากจะให้ทาง
เดี๋ยวผมให้ถามครูก่อนนิด